สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรียนเรื่องวัฒนธรรมการแสดงความเคารพนะครับนักเรียนดูต่อนะครับ ดูครับจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนดูครับหนึ่งอธิบายวัฒนธรรมการแสดงความเคารพของไทยได้ สอง แสดงความเคารพตามวัฒนธรรมของไทยได้นะครับดูต่อนะครับ สำหรับวัฒนธรรม รูปแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับนี่คือวัฒนธรรมนะครับ ต่อมา วัฒนธรรมการแสดงความเคารพสามารถปฏิบัติได้โดยการกราบการไหว้นะครับ ต่อนะครับ การพนมมือที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไรกันดูนะครับ วัฒนธรรมการแสดงความเคารพเป็นไงดูครับหนึ่งยกมือทั้งสองขึ้นประกบกัน ตั้งเป็น กระพุ่มมือนะครับดูภาพประกอบด้วยนะครับการไหว้นะ วัฒนธรรมการแสดงความเคารพเรียนดูครับสองพนมมือไหว้ระดับอกนะครับให้ปลายมือตั้งขึ้นนะ สองนะครับ สาม ข้างบนนิ้วมือทั้งสองแนบชิดสนิทกันย้ายเหลื่อมล้ำกันนะครับ สี่ข้อศอกทั้งสองแนบชิดชายโครงครับเรียนดูนะครับดูภาพประกอบด้วย วัฒนธรรมการแสดงความเคารพเรียนดูครับการไหว้มีสามระดับนะครับหนึ่งการไหว้พระสอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อยเรียนดูนะครับ ดูนะครับหนึ่งการไหว้พระเรียนดูนะครับดูภาพประกอบครับว่ายังไงนะ สองการไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโสนักเรียนดูมือนะครับดูมือการไหว้นะ สามการไหว้บุคคลทั่วไปนะครับที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย ต่อมาครับดูการกราบครับการกราบมีสองแบบตรงนี้นี่ดูนะครับการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์การกราบผู้ใหญ่นะครับ เห็นดูท่าเปรียมไหมครับ ครับท่าเทพบุตรนะครับท่าเทพธิดานะครับผู้ชายท่าเทพบุตรนะผู้หญิงท่าเทพธิดานะครับ ดูต่อนะครับจังหวะที่หนึ่งครับอัญชลีครับ ประนมมือขึ้นนะครับ เจ้าที่สองวันทานะครับวันทาก็คือไหว้พระนะครับวันทาไหว้พระนะดูภาพประกอบนะครับ เจ้าที่สามอภิวาทครับก็คือกราบนะครับ ดูต่อนะครับ การกราบผู้ใหญ่ดูนะครับดูภาพประกอบครับ การกราบผู้ใหญ่นะครับดู สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ก็มีเพียงแค่นี้นักเรียนนะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอหลายๆครั้งนะครับ